สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G โฟร์ ยู นะผมกลับมาอยู่กันแล้วกับเกม The Sims สี่ Homeless Challenge ใน part ที่ สิบเอ็ด นะครับโอ้โหเปิดมาก็เฮ้ยเจอความเครียดเข้าไปนะครับผม yusuke กลับมาร้องไห้แล้วก็ผมบ้าเอ้ยทำยังไงดีแล้วเนี่ยปะโถเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนนี้คุณจูดิตนะฮะกำลังจะแบล็กเมลทางด้านทั้งซากุระจังแล้วก็ yusuke คุงนะฮะตอนนี้ yusuke ไม่รู้จะทำยังไงครับผมจะต้องตัดความสัมพันธ์กับคุณซากุระนะครับผมเพราะว่าคุณจูดิตสั่งมานะฮะทำยังไงกันดีแล้วเนี่ยบ้าเอ้ยเดินมาที่เตียงครับทำอะไรฮะโอ้ร้องไห้ครับ <laughs> ดูดิฮะความทรงจำดีๆของเราเราจะปล่อยให้คนรักนั้นต้องเจ็บปวดกับเรื่องเสียๆก็ไม่ได้ด้วยฮะเฮ้ยยังไงก็ขอให้วันนี้ได้เป็นวันสุดท้ายที่ได้อยู่คุณซากุระแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็พาทางด้านของซากุระจังมาเดทนะครับผมนี่อาจจะเป็นเดทครั้งสุดท้ายของพวกเขานะครับผมก็เฮ้ยมาทำให้วันนี้มันเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วกันตอนนี้ซากุระยังไม่รู้นะฮะวันนี้เรามากันในเอ่อชุดสุดหรูเลยครับผม yusuke นี่จัดเต็มเลยครับผมใส่มาในชุดทักซิโดสีขาวนะฮะส่วนซากุระจังนะครับผมมาในชุดเอ่อจะบอกว่าเป็นชุดคนจีนก็ไม่รู้แต่ว่ารู้แค่ว่าเธอใส่แล้วบอกได้คำเดียวว่าสวยมากเลย <laughs> เฮ้ยบรรยากาศไม่ได้เลยนี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้มองหน้าเธออย่างนั้นหรือนี่จะจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้มองหน้าสวยๆของเธออย่างนั้นหรือนี่ไม่แค่คิดก็ไม่อยากจะพูดแล้วปะโถเอ้ยโอเคพร้อมจะเข้าไปข้างในกันหรือยังอ่ะอ่ะฉันพร้อมแล้วล่ะโอเคงั้นเข้ามากันเลยนะเดี๋ยวฉันเข้าไปสั่งเครื่องดื่มให้เธอก่อนแล้วกันอ้าวพี่มิยุมาด้วยครับผมโอ้โหพี่มิยุแล้วทำไมมาคนเดียวล่ะครับเนี่ยแล้วพี่ยูโน่ไปไหนอะครับอ๋อพี่มิยุครับพี่พี่ไปประกลับแล้วเหรอครับพอได้ผัวตามโอโอโอเคครับพี่ <laughs> เข้าใจแล้วครับโอเคตอนนี้เรามานั่งกันที่บาร์นะฮะดูเหมือนว่าบาร์เทนเดอร์คนเก่าจะถึงกะพอดีนะครับผมกลับไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับผม <laughs> ไม่เป็นไรแล้วเธอเป็นไรล่ะช่วงนี้เออฉันฉันฉันสบายดีก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รับงานอะไรเท่าไหร่ก็เลยมีเวลาว่างอะนะก็เลยชวนเธอมาเดทไงในร้านหรูๆแบบนี้นะอืมจริงเหรอเออฉันคิดถึงเธอมากเลยแหละนะก็อยากจะจดจำใบหน้าเธอทำไมพูดเรื่องเครียดอ่ะไม่อย่าเพิ่งคิดมากเลยปะเดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มให้นะรอสักครู่แล้วกันอยากจะดื่มอะไรอ่ะซากุระเดี๋ยวฉันสั่งเครื่องดื่มให้แล้วกันนะพี่ครับขอเครื่องดื่มให้ผมแล้วก็แฟนผมหน่อยนะฮะเออได้เลยละจ้ะโอ้ยลงพื้นไปไปครึ่งขวดแม่เจ้าเอ้ยมีใครเห็นหรอกนะเออโอเคดูฝีมือโอ้โหโอ้ยโดนหัวฉันอีกแล้วปะโถเอ้ยโอเคเขย่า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 โอเคครับเครื่องดื่มสลัดซากุระจังมาแล้วเธอดื่มสินั่นของเธอเลยนะฉันเลี้ยงเองเครื่องดื่มเนี้ยสีสวยเหมือนกับตาแล้วผมสีผมของเธอเลยนะฉันน่ะเวลานึกถึงมันเมื่อไรก็นึกถึงเธอตลอดเลยอะเวลาดื่มทีไรนะ ขาดเธอไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ เธอนี่น่ารักจังเลยนะ สายตาหลักแหลมพูดจาก็บาดคอร้อนร้ายจริงๆเลย เออตอนนั้นเสียงดังเหมือนจะมีอะไรครับอ๋อตรงนี้เป็นผับที่ดารามาโอ้คนนี้ใครครับเนี่ยคุณทอนเบลลี่นะฮะดูมันจะเป็นดาราดังฮะมีแฟนคลับมาตามเยอะไปหมดเลยครับผมแต่อย่าไปสนใจฮะ โอเคไม่ต้องไปสนใจสายตาคนอื่นละฉันขอกอดเธอหน่อยแล้วกันนะถ้าถ้าเกิดอะไรขึ้นเหรอ yusuke คุงทำไมวันนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว yusuke คนคนเต็มไปหมดเลยนะไม่สนอีกแล้วอะตอนเนี้ยไม่มีอะไรสำคัญไปอีกมากกว่านี้อีกแล้วอะฉันรักเธอมากๆเลยนะรู้แค่นั้นก็พอแล้วสนใจแค่นี้ก็พอเข้าใจไหม โอ้โอเคโอเค โอเคสุดท้ายแล้วซากุระฉันอยากให้เธอฟังสิ่งนี้จากฉันนะเธอคนเดียวเธอคือนางฟ้าในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดายเปิดใจ ให้พบรักแท้ มีจริงจากดวงใจ ที่เปลี่ยนความหมาย ก็เธอคนเดียวเธอคือนางฟ้าในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดายเปิดใจ ให้พบรักแท้มีจริงเปลี่ยนวันคืนเปลี่ยนชีวิตฉันให้พบรักใหม่ ไม่ว่าอะไรก็อยากจะให้เธอรู้ไว้ว่าสำหรับฉันเธอคือคนที่สำคัญที่สุดนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะเข้าใจไหมทำไมเธอถึงชอบพูดจาแบบนี้วันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกแต่แค่ว่ายังไงก็อยากให้เธอจดจำสิ่งดีๆทุกอย่างเอาไว้ในชีวิตนะฉันน่ะรักเธอที่สุดในโลกเลยเข้าใจไหม ไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นกับฉันไม่ว่าฉันจะหายไป หรือยังไงก็ตามอ่ะขอให้เธอจงจำวันนี้ให้ดีที่สุดนะเข้าใจไหมทำไมชอบพูดจาแบบนี้โอเคครับผมตอนนี้เรากลับมาที่บ้านของซากุระจังแล้วนะฮะก็กลับมาส่งเธอนะฮะแล้วก็โอเคฉันไปก่อนนะ อืมจูบนะจ๊ะ ไว้เจอกันนะตัวเองอืมฉันรักเธอนะฉันก็รักเธอเหมือนกันนะดูแลตัวเองให้ดีๆล่ะเข้าใจไหม โอ้โหมุมนี้ใช่เลยครับคุณผู้ชมเพลงนี้ต้องมาแล้วครับผม มุมที่ทางด้านของ yusuke นะฮะมองดูบ้านของซากุระนี่คือการมองดูบ้านหลังนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเรา ไม่น่าจะได้กลับมาให้เธอเห็นหน้าได้อีกแล้วนะฮะเพื่อนี่คือเพื่อความสุขของเธอนะครับผมเราจะเอาชีวิตของเธอมาเสี่ยงกับเราไม่ได้นะครับผมเพราะว่า social bullying นั้นมันก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะครับผมภายในโลกของทุกวันนี้นะฮะไม่งั้นซากุระเนี่ยโอ้โหแทบจะออกไปเจอสังคมไม่ได้เลยนะฮะถ้าภาพพวกนั้นหลุดออกไปนะครับผมภาพที่พวกเรากำลังเล่นเพลงรักกันอยู่นะครับผมยายจูดิตนะครับผมทำซ่ากับเราตอนนี้เราอยู่เป็นเหมือนลูกเจี๊ยบในกำมือแล้วโอเคนี่คือการมองหน้าบ้านของคนที่เป็นที่รักของเราครั้งสุดท้ายครับผมเราทำได้ดีสุดแค่นี้ละเพลงมาอยากอยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหม ต่อเวลานาทีสุดท้ายของสองเรา โปรดอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันอีกสักวัน เก็บคำลาที่เธอจะใช้เอาไว้ก่อน เพราะตอนนี้ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาที่บ้านของคุณจูดิตแล้วฮะ เพื่อมาบอกเธอว่าเราทำตามข้อตกลงที่เธอยื่นมาให้แล้วนะฮะ โอเค ขอประตูบ้านก่อน เข้ามาจ้า อุ๊ย ชีกำลังเล่นหมากรุกเหมือนเดิมเลยครับผม เป็นคนที่ร้ายลึกจริงๆ บ้าเอ้ย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคุณจูดิตจะเป็นคนแบบนี้นะเนี่ย บ้าเอ้ย แล้วดูสิ เธอสมควรแล้วที่เธอเป็นคนเล่นหมากเก่ง เพราะเธอเล่นหมากตลอดเวลาเลย บ้าเอ้ย โอเค คุณจูดิตครับ ผมทำตามที่คุณจูดิตบอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะไม่กลับไปยุ่งกับซากุระจัง ผมขอให้คุณจูดิตนั้นรักษาสัญญาเหมือนกันนะฮะ ว่ารูปพวกนั้นจะไม่แพร่งพรายออกไปนะฮะ เธอจะต้องไม่ได้รับการ ผลกระทบอะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทั้งนั้น สัญญาไหมครับ ได้แน่นอนเลยจ้าก็ yusuke คุงก็ทำตามที่สัญญาไว้แล้วนี่ ก็แล้วผมต้องทำอะไรต่อครับ ก็ตอนนี้ yusuke คุงก็จะต้องเป็นของฉันยังไงล่ะ เออ ดูได้สิครับผม อืม แม่งเอ้ย เออ เธอทำอะไรนะอ๋อไม่เป็นไรจ้ะ ยังไงเธอก็ต้องเป็นของฉันยังไงล่ะ เพราะฉะนั้น yusuke คุงจะต้องมาเป็นคนรักของฉัน จะต้องอยู่กับฉัน และจะต้องตกเป็นทาสแห่งความรักของหัวใจของฉัน เข้าใจไหม เออเออเออครับ ต่อจากนี้เดี๋ยวมันจะมีงานออกรอบนะจ๊ะ ที่พวกเราเนี่ยจะต้องไปโชว์ตัว เซเลบริตี้แต่ละคนจะต้องมา เธอจะต้องไปงานกับฉันในฐานะคู่เดทของฉัน ทำได้ไหม เออ แต่ถ้าอย่างนั้นทั้งโลกก็จะรู้เรื่องของเราสิครับ ก็ถูกต้องแล้วล่ะจ้ะ หรือเธออยากจะให้ทั้งโลกรู้เรื่องของเธอกับซากุระจังล่ะจ๊ะ ฉันว่าอันนั้นคงจะไม่สวยใช่ไหมล่ะจ๊ะ เออครับ เข้าใจแล้วล่ะครับ เออเออบ้าเอ้ย อย่างนี้ก็คือเป็นการเปิดตัวว่าผมต้องคบกับคุณถูกไหมฮะ ถูกต้องแล้วล่ะจ๊ะ แล้วจากนั้นน่ะ เฮ้ย บ้าจริงได้อย่างนี้ซากุระความรู้สึกของเธอ หรือว่าเธออยากจะให้เขานั้นเสียหายล่ะจ๊ะ อยากจะให้เขานั้นไม่มีอันจะกินเลยหรือไงฮะ ออกไปนอกบ้านก็ไม่ได้อะฮะ นี่แต่ความอับอายอะนะ เข้าใจแล้วล่ะครับ ผมไม่ทำหรอกฮะ ผมผมเข้าใจแล้ว ยังไงก็ตามจะทำตามที่คุณจูดิตสั่งแล้วกันนะฮะ บ้าเอ้ย <laughs> ตอนนี้นะฮะ yusuke ร้องไห้เลยครับผม ก็ตอนนี้เรามาติดกันอยู่ในบ้านของคุณจูดิตแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมอ๋ออยู่นี่เองสินะ อย่าลืมนะที่ฉันบอกนะ โอ้ยคุณคุณจูดิตอย่าทำอย่างนี้กับผมครับ โอ้ อย่าลืมที่ฉันบอกนะ แต่ตอนที่งานที่เขารวมตัวดารากันเนี่ย งาน Talent Showcase เนี่ยจะเป็นที่ที่เราจะได้เปิดตัวกันนะ ทำใจยอมรับซะให้ดีๆแหละเข้าใจไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูบ้านของคุณจูดิตกันดีกว่านะฮะบอกเลยว่าเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่มากๆเลยนะครับผมมาดูจากด้านนอกเลยดีกว่านะครับผมมาดูแบบสุดๆขึ้นไปเลยนะฮะนี่โอ้โหบ้านสองชั้นแต่ดูฮะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบว่าถ้าจะเป็นว่าทั้งบริเวณมีแค่บ้านของเธอกับคนอื่นที่เป็นดาราดังเหมือนกันด้วยนิดนึงนะฮะเนี่ยดูฮะบ้านหลังใหญ่มากพื้นที่กินละแวกไปเยอะมากโอเคเริ่มดูจากชั้นล่างก่อนนะผมเข้ามาเนี่ยเราจะเจอหุ่นนักรบเลยนะครับเนี่ยโอ้โหยืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่หน้าบ้านเลยครับผมตั้งตระหง่านเลยนะฮะออกเป็นสไตล์ค่อนข้างจะคลาสสิกคลาสสิกนะฮะแต่งบ้านเนี่ยเข้ามาปุ๊บเจอเปียโนนะครับผมห้องนั่งเล่นนี่โอ้โหใหญ่กว่าบ้าน yusuke ทั้งหลังอีกนะฮะเนี่ยถัดมาตรงนี้เป็นโถงทางเดินจะไปเจอกับห้องนั่งเล่นนะครับผมอ๋อตรงนี้ไม่ใช่ห้องนั่งเล่นตรงนี้เป็นเหมือนโถงกลางของบ้านนะครับผมห้องนั่งเล่นคือตรงนี้นะครับผมแต่ไม่ค่อยดูเหมือนคุณจูดิตจะไม่ชอบดูทีวีนะฮะจะเน้นเป็นแบบว่าสไตล์โบราณโบราณหน่อยนะฮะ เอ่อเน้นเครื่องดนตรีตู้เพลงเปียโนพวกนี้ฮะดูนาฬิกาซะก่อนฮะนาฬิกาแบบโบราณเก่าแก่มากเลยตรงนี้เป็นห้องครัวนะฮะโหห้องครัวก็ ห้องครัวก็ใหญ่กว่าบ้านเราครับผมใหญ่กว่าบ้านของ yusuke เยอะเลยนะฮะถัดมาเป็นห้องกินข้าวนะครับผมโอ้โหตกแต่งนี่แบบว่า ทองคำซะเยอะเลยนะฮะบ้านนี้ <laughs> ตรงนี้จะเป็นห้องอะไรเอ่ยไหนขอดูซิเป็นเหมือนห้องทำงานนะครับผมห้องทำงานของคุณจูดิตห้องน้ำดูดิฮะโถส้งโถส้วมเอ่อซิงค์ล้างหน้านี่แบบว่าทองคำหมดเลยนะฮะตรงด้านนอกนี่ก็เป็นสวนนะฮะซึ่งสวนใหญ่มากด้วยนะเนี่ยนั่งแล้วแบบว่าเห็นวิวของเมืองทั้งเมืองเลยฮะเมืองเดลโซวาเล่นะฮะเนี่ย ขึ้นไปดูชั้นบนนะครับผมชั้นบนของห้องบ้านคุณจูดิตเนี่ยก็มีห้องนอนใหญ่ๆด้วยกันสองห้องคือต้องเรียกว่าห้องนอนโคตรใหญ่ครับผมนี่ฮะห้องนึงเป็นห้องลายเสือนะฮะอีกห้องนึงเป็นห้องลายประมาณเจ้าหญิงนะครับผมตกแต่งแบบว่าอุ้ยดูอ่างล้างอ่างอาบน้ำครับผมเป็นรูปหงส์ด้วยนะฮะโอ้โหนี่มันเอ่อริสวอลหรือเปล่าวะเนี่ยนานี้เฮ้ยโอ้โหแล้วมีของดีดูฮะแปลว่าเธอต้องรวยมากๆแน่เลยนะฮะเธอมีตู้เซฟแบบเซฟนิรภัยนะครับผมเก็บไว้ในนี้นะฮะโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับผมไม่ธรรมดา ตอนนี้ yusuke นะผมก็ติดอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วครับผมออกไปไหนไม่ได้นะฮะเฮ้ยเกิดมาช่างน่าเศร้านะทำไมถึงได้กุมชะตาชีวิตตัวเองไม่ได้นะ yusuke อย่างนี้เราก็คงต้องรอไปจนถึงวันที่ไปเปิดตัวในงาน Talent Showcase ซึ่งที่ดูแล้วก็อยู่นี่แหละครับผมวันศุกร์นี้ฮะนี่สินะจะเป็นวันที่ทั้งโลกจะได้รู้นี่คือวันที่ซากุระจังจะต้องได้รู้ด้วยนะครับผมว่า เรานั้นจะต้องมีสัมพันธ์กับคุณจูดิตนะครับผมบ้าเฮ้ยนี่เราควบคุมโชคชะตาอะไรชีวิตไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ยนานี้ โอเคครับผมผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในงานที่เขาเรียกว่า Talent Event Showcase นะครับผมเป็นการโชว์ความสามารถนะฮะก็เราก็ต้องมากับคุณจูดิตนะอ่าดีมากนะ yusuke คุงทำตัวดีๆนะไม่งั้นข้อตกลงของเราพังแน่เออ ครับผมเข้าใจแล้วเหรอครับเฮ้ยเหนื่อยใจจังเลยนะแล้วคนก็มาเต็มไปหมดเลยฮะว้าวว้าวว้าวดาราสองคนนี้เขาคบกันอย่างนั้นเหรอว้าวว้าวว้าวอุ๊ยทำไมเขาถึงได้มากันอ่ะสองคนเนี้ยว้าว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 อู้ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว้าวว้าวว้าวมึงจะว้าวเยอะเกินไปละเออเอ้ยเขาจับมือกันด้วยเออเขาเข้าใจแล้วครับคุณจิริตทำตามที่ฉันบอกทุกๆอย่างนะเข้าใจไหม yusuke คุงถ้าเธอไม่ทำตามฉันก็ฉันจะกระทืบ yusuke ให้ตายคาที่เลยเข้าใจแล้วล่ะครับผมเข้าใจแล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับผมจะทำตามคุณจูดิตแน่นอนฮะ โอเคครับตอนนี้โอ้โหดูฮะประชาชนเฮ้ยซาซากุระ ซากุระจังมานานี้แล้วครับผมแย่แย่แล้วแย่แล้วบ้าเอ้ยทำไมทำไม ทำไมเธอไม่รับสายฉันเลยอะฉันโทรหาเธอเป็นอาทิตย์เธอเป็นอะไรของเธอแล้วทำไมเธอถึงมาอยู่คุณจูดิตล่ะสวัสดีนะคะคุณจูดิตอ่าสวัสดีจ้าซากุระจังอ่าอย่าลืมที่ตกลงกันไว้นะ yusuke คุงเออทำไมเธอเดินหนีฉันไปอย่างนั้นน่ะ ตอบฉันก่อนสิ เฮ้ยบ้าเอ้ย ทำไมถึงต้องมาเจอซากุระในที่แบบนี้ตอนนี้ด้วยนะเนี่ยเฮ้ยโอเคเราลงชื่อไปนะครับผมว่าจะทำการโอเคฉันขอสมัครในการเข้าร่วมการแข่งขันโชว์ความสามารถนี้ด้วยแล้วกันนะเฮ้ยอย่างน้อยก็ ไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้ละบ้าเอ้ย อันนี้คนอื่นๆเขากำลังแสดงความสามารถอยู่นะฮะเนี่ยโอเคถึงเคถึงตา yusuke แล้วครับผมมาความสามารถของเราคือกีตาร์และการร้องเพลงอยู่ครับผม จัดไป มาอื้อหือ นี่ฮะ สุดยอดอยู่แล้วครับไม่ธรรมดาสุดยอดสู้เลยพี่ชายนั่นแหละเออนั่นแหละพี่ชายจัดไปจัดไป วู้ฮู้โคตรเท่เอาดีเอาดี อือหือทักษะ skill สุดยอดจริงฮะโอ้โหดูฮะมีแต่คนตบมือ เฮ้ยเล่นให้ความเศร้ามันหายไป เล่นให้ความเศร้ามันหายไป ฉันอะไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อีกแล้วอะความรักในจิตใจมันไม่มีอีกแล้วโถ่เอ้ย เราจะเศร้าไปมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วในชีวิตนี้ หน่านี้ อุ๊ยซากุระมาแล้วครับคุณผู้ชมหน้าไม่พอใจเลยเธอเอานี่ไปสิเออเออเออขอบคุณนะแต่ว่า เออฉันควรจะรับมันต่อไปไม่ได้อะ ทำไมอะเธอมีอะไรทำไมเธอไม่พูดกับฉันน่ะ มีอะไรก็พูดกันมาตรงๆฉันฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษฉันขอโทษมากๆเลยบายกันฉันจะไม่ยุ่งกับเธออีกตลอดไปแล้วล่ะฉันจะไม่มาหาให้เธออีกแล้วจำไว้เลยนะไอ้คนบ้า เออ โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยทำไมชีวิตเราถึงต้องเป็นอย่างนี้วะเนี่ย บ้าเอ้ย ลาก่อนนะ ซากุระ โอเคตอนนี้งานทุกอย่างจบไปแล้วครับแต่ว่าไม่ไหวแล้วพี่พี่สาวครับขอแก้วใหญ่ๆเลยครับผมไม่ไหวแล้วจริงอ้าวนี่มันดาราดังนี่นาเป็นไรไปล่ะเออไม่ไหวแล้วจริงครับพี่พอดีเอออย่าถามเลยนะฮะเออ โอ้ยดูหน้าตาเธอไม่ค่อยดีเลยโอเคเดี๋ยวฉันจะจัดช็อตใหญ่ๆให้เลยนะนะนี่ดูสิยิ้มหน่อยสิเออยิ้มไม่ลงแล้วครับตอนนี้ มันเป็นวันแห่งความรักนะครับผมวันนี้แต่ว่า เราไม่มีความสุขเลยครับผมต่อให้ดูพี่เขาตั้งขวดขึ้นมาสามขวดยังไงกูก็ยังไม่รู้สึกสบายใจขึ้นยังไงก็ไม่รู้ครับผม เฮ้ย yusuke ครับผม หมดละความรักดันมาเจอซากุระแบบที่ไม่คาดคิดว่าจะเจอซะด้วยนะฮะโอ้แล้วเราไม่สามารถที่จะตอบอะไรกับซากุระได้ครับผมมา ดื่มให้วันนี้มันจบๆไปนะครับผม เฮ้ยแล้วไงต่อกันดีวะเนี่ยเราชีวิต yusuke เอ้ยกลายเป็นดาราดังได้ตามต้องการแล้วครับผมแต่ว่าความรักนั้น เฮ้ย เฮ้ย เป็นอย่างนี้สินะ เดี๋ยวต้องไปกลับไปบอกคุณจูดิตอีกเนี่ยตอนนี้เธอหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องกลับไปหาบ้านกลับไปเจอเธอที่บ้านอีกทีแล้วสินะ เฮ้ยบ้าเอ้ย ชีวิตนะชีวิตทำไมเป็นอย่างนี้กันวะ อ้าว yusuke คุงนั่นเองมาแล้วเหรอจ๊ะนั่งดื่มต่อสินะพอดีฉันง่วงฉันก็เลยขอกลับมาก่อนนะนะจ๊ะผมทำตามที่คุณจูดิตต้องการทุกอย่างแล้วนะครับหวังว่าคุณจูดิตจะ happy แล้วสินะ ก็ยังมีต่อนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะมีเขาเรียกว่างานของประกาศรางวัลน่ะสำหรับนักแสดงยอดเยี่ยมนะนะประจำปีประจำอาทิตย์นะนะเธอจะต้องไปเป็นคู่ฉันเหมือนเดิมนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนนี้ฉันได้บอกกับพวกปาปารัสซี่แล้วก็สื่อไปแล้วนะว่าตอนนี้เธอกับฉันกำลังคบหาดูใจกันอยู่อ่ะ เออจะจะทำอะไรก็ตามใจเลยครับถ้าอย่างนี้ ฉันคิดว่าซากุระจังนั้นก็น่าจะรับเรื่องนี้ได้แล้วล่ะนะฉันเข้าไปคุยกับเธอในวันนี้แล้วล่ะดูเหมือนว่าเธอจะรับแรงกดดันได้ดีนะเธอบอกกับฉันว่าให้ฉันน่ะดูแลเธอให้เป็นอย่างดีเลยล่ะนะ เออเอออย่างนั้นเหรอครับผมใช่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นวันที่เราไปเปิดตัวด้วยกันต่อจากนี้น่ะ yusuke จะต้องทำตัวดีๆกับฉันเข้าใจไหม ยังไงก็ได้กันแล้วกันครับผมผมไม่มีอะไรจะเหลืออยู่แล้วครับผมคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำตามใจไปเลย บ้าเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตารางหน่อยดีฮะว่ามันคือวันที่เท่าไหร่ นี่ไงฮะ วันนี้ครับผม Starlight Accolade นะครับผมนี่คือวันที่จะเป็นการประกาศนะครับผมว่าดาราคนไหนนะครับผมหรือศิลปินท่านใดนะฮะจะได้รับรางวัลที่เขาจะประกาศขึ้นมาบ้างนะฮะก็ยังไงก็ต้องมาดูกันในวันนั้นนะแต่ว่าตอนนี้สภาพของ yusuke นั่นคือไม่โอเคเลยครับผมเฮ้ยสงสารจังเลยเว้ยโอเคครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในงานเขาเรียกว่าอะไรนะขออีกทีสิ Starlight Accolade นะครับผมหรืองานประกาศนะครับผมรางวัลนักแสดงดีเด่นหรือคนที่อยู่ทางด้าน Celebrity ยอดเยี่ยมนะฮะซึ่งจะจัดทุกๆวันอาทิตย์นะครับผมผู้ชมซึ่ง เออขอพูดซึ่งหน่อยทีซากุระมาด้วยครับผมโอ้โหเพราะซากุระเองก็เป็นหนึ่งใน Celebrity นะฮะแต่ตอนนี้นี่ครับ yusuke ต้องมาพร้อมกับทางด้านของคุณจูดิตนะครับผม
Kumba
ทำตัวดีๆนะเข้าใจไหม yusuke คุงไม่งั้นหลุดแน่เข้าใจแล้วเหรอครับอย่ามาสั่งผมนะฮะเธอจะไม่สั่งฉันอย่างนั้นเหรอยังไม่อยากตายแล้วก็ตายถ้ายังไม่อยากตายแล้วก็นะอุ๊ย
Bubni Plivar. Panka. Nina Vasar.
จะเจอซากุระอีกแล้วครับผม ว่าไงบ้างล่ะเธอสบายดีบ้างใช่ไหมเออตตอบไม่ได้บ้าเอ้ยตอนนี้อุ้ยพี่ชายก็มาครับผมยูโน่ก็มาครับผมยูโน่เกิดอะไรขึ้นวะน้องรักเขาเดินไปคุยกับพี่ชายดีกว่าพี่ชายพี่ชาย พี่ชายช่วยผมด้วย เป็นไงบ้างพี่เอาว่าไงน้องชายเออไม่ได้เจอกันนะ
Gibbs.
อุ๊ยซากุระครับผมเหมือนทำไมถึงได้ทำอย่างนั้นนะ ว่าไงคุณจูดิตสบายดีไหมล่ะคะอ๋อชักจะอากาศเออบรรยากาศนี่มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เลยอะแล้วพี่สบายดีไหมอะนายอะแหละทำไมถึงมากับยายจูดิตซะล่ะ ครั้งสุดท้ายที่นายพาให้ฉันรู้จักเนี่ยนายพาซากุระจังไปไม่ใช่เหรอนี่มันเกิดเรื่องอะไรบ้างกันเนี่ยเรื่องมันพูดยากอะพี่เอาเป็นว่าตามน้าก็ไปก่อนแล้วกันนะพี่นะ ว่าไงโอเคไหมพี่เออนายว่าไงก็ว่าตามกันอะ ซากุระไปแล้วครับผมเออ โอเคพี่งานจะเริ่มแล้วผมว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคุณจูดิตจะเข้าไปข้างในไหม โอ้ยดูเหมือน yusuke กับจูดิตจะมาด้วยกันอีกแล้วเนี่ยดูนะปาปารัสซี่ว้าวว้าวต้องไปข่าวหน้าหนึ่งแน่เลยว้าวต้องไปข่าวหน้าหนึ่งแน่ๆเลยว้าวว้าวว้าว อ่ะ จะไม่แนะนำให้ฉันรู้จักหน่อยแล้วไง เออเออพี่ยูโน่ครับอันนี้คุณจูดิตนะครับผมคุณจูดิตอันนี้พี่ชายผมเองฮะยูโน่เฮ้ยดีเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้รู้จักนะคะอ๋อดูเหมือนงานจะเริ่มแล้วเราไปเลยดีกว่านะฮะ โอ้ดูฮะก่อนเข้าต้องมีบริการคอยไอ้นี่ให้ด้วยนะฮะเนี่ยว้าว อุ๊ยเหมือนพี่มิยุก็จะมานะฮะว้าวพี่มิยุ สวยเหมือนเดิมเลยครับพี่มิยุโอ้โห อย่างที่บอกฮะนี่คือซิมที่ผมว่าผมทำมาสวยที่สุดตั้งแต่ทำเดอะทำปั้น The Sims มาแล้วครับผมสวยมากเลยฮะพี่มิยุสุดยอด โอเค yusuke เข้ามาในงานแล้วนะฮะ ดูเหมือนนี่ฮะเขาก็จะประกาศนะครับผมว่าใครเฮ้ยแล้วซากุระโอ้โหทำไมนั่งตรงนั้นน่ะตกใจเลยครับผมเมื่อกี้นั่งคุกเข่าอะเนี่ยนานี้ มาลุ้นกันฮะว่าใครจะได้รางวัลอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้นะครับผมทางด้านของเคลลี่ฟิลิปนะฮะเป็น host หรือพิธีกรนะฮะก็กำลังประกาศอยู่นะครับบอกว่าใครจะได้รางวัลอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าวันนี้ yusuke นะฮะจะได้รับรางวัลหรือเปล่านะฮะในห้องนี้นี่คือเซเลบริตี้กันหมดเลยนะครับผม ใครได้นะเนี่ยเกี่ยวกับเอ่ออะไรเนี่ย creating drama experience through อ้าวไบทานี่โชว์ได้นะครับผม ฉันขอพูดเลยว่าฉันจะขอมอบรางวัลอันมีเกียรตินี้ให้แก่ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่เพราะทุกๆคนให้โอกาสเดียนซะเดียนก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> แล้วทำไมถึงต้องนั่งคุกเข่ากันหมดทุกคนเลยเนี่ยเก้าอี้ก็มีให้นั่งเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลยบ้าเอ้ยโอ้ยมิยุเข้ามาในงานแล้วครับผมพี่มิยุแต่ว่าโอ้ทำไมทำไมพี่สะใภ้เราถึงได้นั่ง <laughs> นั่งอย่างนี้แล้วพี่ชายเราไปไหนแล้ววะเนี่ยนานี้ กำลังจะประกาศรางวัลต่อไปแล้วล่ะครับผมทางด้านของชื่ออะไรเนี่ยเคลลี่ฟิลิปนะฮะกำลังประกาศอยู่รางวัลอะไรเนี่ย อ้าวทอนเบลลี่ได้ครับผมรางวัลเกี่ยวกับการแสดงดราม่ายอดเยี่ยมนะฮะ อ่ะไหนมาฟังเขาพูดกันหน่อยดีกว่าครับผม ผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆแฟนมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเลยนะครับผมคือจะบอกว่ารางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลของพวกเราทุกๆคนนะคือถ้าไม่ได้ทุกๆคนที่ให้กำลังใจมาถึงจุดๆนี้เนี่ยคนจะไม่มาถึงได้ยืนตรงนี้นะก็ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็มาพบกันใหม่ปีหน้าแล้วกันนะครับผม อ้าว ตอนนี้ yusuke ลุกให้ทางด้านของคุณจูดิตมานั่งแทนเหรอเอาไม่ใช่ หรือลุกให้พี่พี่สาวพี่สะใภ้มานั่งป่ะ ก็ยังไม่ใช่ แล้วมึงจะไปไหนเนี่ย yusuke อ๋อมาหาพี่มิยูเหรอ เฮ้ย ออกไปดิได้รางวัลแล้วก็ไป เฮ้ย for this most recent เดี๋ยวก่อนนะ ขออ่านอีกที ขออีกที เหมือนเราจะได้รางวัลเว้ยคุณผู้ชม ไม่ใช่นี้ ขออ่านอีกที For his most recent performance yusuke won the Starlight Best of Acting ว้าว เราได้กลายเป็นนักแสดงยอดเยี่ยมครับผม If he accept the award you can't find it you can find it in the เอ้ย เจโด อยู่ใน inventory เราได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมครับผมคุณผู้ชม yusuke สุดยอดเลยว่ะ มึงได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมนะเว้ย มึงได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยม เอาละค่ะบริษัททางด้านของเคลลี่ฟิลิปนะฮะกำลังจะเชิญเราขึ้นไปแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ รางวัลต่อไปนี้นะคะ จะเป็นรางวัลของนักแสดงเออชิบเป๋งละ yusuke แม่งปวดฉี่ละ นี่ครับผมคุณผู้ชม yusuke นะฮะ นี่ไง ผมอยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับผม เพราะว่าทุกๆคนเป็นส่วนร่วมที่ทำให้ผมได้รางวัลนี้นะฮะ จากวันแรกของผมนะฮะ ยังไงผมอยากจะขอบอกตรงนี้ว่า ผมได้รางวัลนี้เพราะทุกๆคนให้มาจริงๆฮะ <laughs> ช่างมีเวลาที่ <laughs> ช่างมีความสุขและความเศร้าจริงจริงๆผมอยากจะบอกถึงถึงคนหนึ่งคนนะฮะว่าถ้าผมไม่มีเขาผมก็มาถึงจุดนี้ไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ตรงไหนก็ฝากขอบคุณเขาตลอดมานะฮะ โอเคครับผมตอนนี้นักแสดงหลาย ๆ ท่านก็มาฉลองกับงานรางวัลที่ผับใกล้ ๆ นี้นะฮะ เราก็มาคุณจูดิตเอ่อคุณจูดิตครับ พอดีผมขอบคุณนะฮะที่คุณถึงแม้ว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดด้วยกันทั้งคู่นะครับผมทั้งคุณและผมเรารู้กันดี แต่ถึงจุดนี้ได้ของผมเนี่ยที่ได้รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมเนี่ยก็ต้องมีส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณคุณจูดิตนะครับผมถ้าไม่มีคุณจูดิตเนี่ยก็คงมาไม่ถึงตรงนี้หรอกฮะอ๋อดูสิมีแต่คนเห็นค่าของฉันนะ yusuke ตามฉันมานี่หน่อยสิฉันมีอะไรจะคุยกับเธอหน่อยนึงอะนะจ๊ะคุณจูดิตต้องการอะไรจากผมอย่างนั้นเหรอฮะอืมไม่มีอะไรหรอกนะก็แค่ว่าอืมมีคนเยอะเลยนะตรงเนี้ยใช่ไหม yusuke คุงถูกไหมคนมีอยู่ตรงนี้เยอะเลยเนาะเพราะฉะนั้นฉันเลยคิดว่าอืมฉันจะต้องทำอย่างนี้ไงอืมอืมนั่นแหละจ้ะเข้าใจไหม yusuke คุงคุณจูดิตหน้านี้คุณจูดิตทำอะไรลงไปอะครับ คนเต็มไปหมดเลยนะฮะอ่ะอย่าทำตัวกระโตกกระตั้งสิจ๊ะจำข้อตกลงของเราได้ไหมเธอจะต้องทำตามที่ฉันสั่งทุกๆอย่างบ้าบ้าแล้วคุณจูดิตทำอย่างนี้มันเกินไปแล้วนะครับผมถ้าเธอกระโตกกระตากอย่าลืมนะนึกถึงซากุระจังไว้สิห่วงความรู้สึกเขาไม่ใช่เหรอฮะทำตามที่ฉันสั่งเดี๋ยวนี้ เขาเข้าใจแล้วล่ะครับ บ้าเอ้ยทำอย่างนี้ ก็ไม่ก็เท่ากับว่าซากุระก็เสียใจไม่รู้จะยังไงแล้วสิ บ้าเอ้ยบ้าบอคอแตกจริงชีวิตเรานี่มันทำยังไงต่อไปดีเนี่ย เฮ้ย อยากจะบ้าตายจริงไม่อยากจะคุยกับใครแล้วเออจะพูดอะไรก็พูดกันไปเลยอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเลยจะทำอะไรก็ทำฉันไม่แคร์อะไรอีกต่อไปแล้วว้าวว้าวดาราเขาจูบกันด้วยอ่ะเมื่อกี้ว้าวอู้ไม่น่าเชื่อตกสองสุดท้ายแล้วก็เป็นดาราระดับโลกมาคบกันจริงๆแล้วสินะว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะว้าวว้าวไปกันใหญ่แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ซากุระก็ต้องเห็นแล้วล่ะฮะถ้าอย่างนี้เพราะว่านักข่งนักข่าวอะไรถ่ายรูปมันไปหมดแล้วฮะตรงตามที่เจ๊จูดิตแกต้องการแล้วล่ะครับตอนเนี้ย เอ้ยแกบอกแล้วว่าแผนของฉันน่ะมันอยู่ในกำมือของฉันไปหมดแล้วยังไงล่ะฮู้ฮู้ ฮ่า <laughs> ดูสภาพ yusuke ฮะโอ้โหมาร้องไห้เลยครับผมเสียใจครับไม่มีความสุขโอเคฮะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อไปนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของ yusuke จะเป็นยังไงนะครับผมและเขาจะกลับไปหาซากุระได้หรือเปล่านะฮะหรือว่าจูดิตนะครับผมนี่ฮะดูยังมองค้อนอยู่เลยหรือว่าคุณจูดิตนั้นจะควบคุมชีวิตเขาต่อไปนะครับผมไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะยังไงก็มาติดตามกันต่อใน part หน้านะครับผมคุณผู้ชมสำหรับ part นี้ผมขอพักไว้ที่ตรงนี้ก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่อง G โฟร์ ยู ด้วยครับผมสำหรับนี้ลากันไปก่อน bye bye ครับผมนอนดีกว่าไม่เอาแล้วเว้ยชีวิตเบื่อโว้ย